โอเคครับตอนนี้ตัวนอกนะครับก็ จะเชื่อมนี่หน่อย กัน สวมได้ง่ายหน่อยนะครับโอเค เชื่อมระหว่างท่อ อันเดิมจะเชื่อมข้างนอกอยู่อันนี้ต้องการเชื่อมด้านในนะครับ เชื่อมทองแดงกับทองแดง ได้ง่ายหน่อย
ไอ้ปมนี่ง่าย
อ๋อ เอาง่ายๆบ้าง
<laughs> ยางหมดไม่ไหว
อย่ากินยากๆนะพยายามกินง่ายๆ
กินขาหมูมั่ง
อะไรอะไรอะไรง่ายก็เอาอย่างนั้นนะครับ ทองแดงจะง่ายนะครับ
โอ้โหถ่ายคล่องเลยมือซ้ายถือไฟฉายมือขวาถือกล้อง
เป่าล่างเป่าบนนะครับ ก็จะ เชื่อมสองชิ้นเลย
อย่างเงี้ยแน่นอน ไปคู่เลย
ทองแดงจะง่ายครับจะไหลไปเองนะครับ จะง่ายกว่าทองเหลืองหน่อย คือเชื่อมบนแล้วจะไหลไปข้างล่างเอง ไม่ต้องกลัวรั่ว
อืมง่ายจริงอะ
ครับ
ทองแดงนี่ง่ายจริงๆ
ทองแดงจะเชื่อมง่าย
อ๋อไอ้ท่อเล็กนี่มันไปฮีเตอร์ไอ้ไประบาย ลงถาดนะ
ครับ
ท่อเล็กนี่ไปลงถาด
เป็นท่อไฮครับท่อความร้อนไประเหยน้ำ สับคอมนะ เชื่อมจะร้อนนะครับ โอเค ไม่น่าจะมีปัญหา อ้าว อ้าวอะไรหล่นเนี่ย
กระดาษลังรอง
โอเค
หลังๆนี่เก็บไว้ก็มีประโยชน์อะไรงั้น
ครับ หมุนนั่นหมุนนี่ได้ครับ
ซ่อมเครื่องซักผ้าก็
อืม
ล้มเครื่องซักผ้าก็เอา
ครับ ยางรถเก่าก็ได้โอเคก็จะเหลือตัวนี้สแตนเนอร์นะครับ ตัวนี้ต้อง test ก่อนต้องเอาเนี่ยก่อน ให้มัน อัด แวคคัมไล่น้ำมันก่อน ได้ดูรอยรั่วด้วย ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นเหล็กเป็นทองแดงแล้วตรงนี้ ตัวนี้น่าจะทองแดงนี่น่าจะเป็นเหล็กเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ อืม
ถ้าเป็นทองแดงกับทองแดงก็ง่ายนะ
แล้วถ้า ทองแดงเล็กยาก
ใช่ครับ เอา strainer ออกกัน เดี๋ยวปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟหลบก่อน หลายขั้นตอนนิดนึง
strainer ทำไมต้องอยู่ในท่าตั้งท่านอนได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
แต่นี่เขาเอากองชัวร์ๆครับ
อืม
ถ้าตัวใหญ่ก็จับนอนนะครับส่วนมาก
ตัวใหญ่กับตัวเล็กประสิทธิภาพเป็นเหมือนกัน
เหมือนกัน แรงไปอีก
เอา strainer เก่าออกครับ
ครับ ตู้เย็นจะเรียก strainer นะหรือ dryer นะครับ
อืม ได้เออก็คือตู้เย็นไอ้รถยนต์
อ่า dryer ของของแอร์บ้านกับนั่น ก็มาเป็นตู้เย็นก็เป็น strainer ไป
คือตัวเดียวกัน
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนชื่อเรียกไป กรองความชื้นนั่นแหละครับไม่มีอะไร
ข้างในข้างในมันเป็นไงเป็นตัวอะไร
มีสารกรองความชื้น
เป็น ไอซิลิโคนซิลิคอนนะป่ะ
มันอาจจะกรองความชื้นหลายๆตัว เป็นเหมือนไอ้พวกจับความชื้นต่างๆนะ
อืมซิลิคอน
เป็นเม็ดๆนะครับเป็นซิลิคอนด้วย
อ่าเป็นซิลิคอน แล้วทุกครั้งส่วนมากจะต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ
หยุดหยุด
หัวหัวไม่ต้องตกใจหัวเริ่ม
กดละ
อะไรนะครับโอเคครับมันก็ต้องใส่ overload เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะกลับลงล่างนะครับของรุ่นนี้ จะสลับกัน overload จะอยู่ด้านล่าง เสียบซ็อกเก็ตเข้าไปครับสองอันอยู่แล้วนะครับ ไหนก็ได้นะครับ เข้า overload แล้วก็เข้าขา common นะครับ หรือว่าคดลั่นนะครับ โอเค คราวนี้ช่างแมวก็จะ ต้องปิดจุกเนี่ยฮะไล่ ให้คอม ไอคอมเนี่ยมันทำงานตัวมันเอง ไล่อากาศความชื้นต่างๆออกมาก่อน ก่อนจะที่จะเชื่อม strainer ตัวใหม่ตัวนี้เข้าไปนะครับ จะดูรอยรั่วด้วย เสียบปลั๊กได้เลยนะเฮีย
อืม
เทสคอมเนี่ย ดูสิมันจะมีรั่วไหมอ้าว
รั่วป่ะรั่ว
อืม
ฮะ
นี่รั่ว
เยอะ ข้างหลัง รู้สึกข้างด้านใน
ด้านในครับ
นึกแล้วเชียว แทงหวยถูก มันเชื่อมยาก
ด้านในมันจะมองไม่เห็นเดี๋ยวกัน ไม่เป็นไรนะ ดูตัวอื่นกัน อืม อันนี้ตันอยู่นะ มันไม่ไหลไงตรงมุมเนี้ยอุตส่าห์ทำให้ไหลแล้ว
อืม
โอเค ทองเหลืองจะกินยากครับ เปิดอากาศเข้าไปกัน ด้านหน้าไม่เป็นไร <laughs> ด้านข้าง
อืม
<laughs> จะมองไม่เห็น ต้องพอกด้านด้านในนะครับ
อืม
จะมีปัญหานิดนึง เรื่องปกตินะครับ
หัวหัวหัวเชื่อมโค้งงอเลย
ถ้าทองแดงมันจะไหลไปเองจะง่ายไม่ค่อยมีปัญหา ทองเหลืองต้องพอกขึ้น โอเค
ถ้าให้ง่ายนี่เอ๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนท่อเป็นทอง ทองแดง
<laughs> มีอะไรเชื่อมได้อยู่ฮะ
ไม่ได้เชื่อมได้
ยังไงก็ต้องเชื่อมได้
อืม
รุ่นใหม่มันจะเป็นเหล็กแล้วก็ปลายจะเป็นทองแดงครับที่เขาทำมา
อืม
จะเปลี่ยนแผงนี่ใหม่ ให้ลมออกมากัน
อ๋อรุ่นใหม่นี่ปลายเขาทำไว้เชื่อมง่ายใช่ไหม
ครับ เป็นเหล็กครับแต่ว่าปลายมันจะเป็นเคลือบทองแดง
เออ คือมันเชื่อมมาจากโรงงานมันง่าย
ครับ อันนี้เป็นเหล็กโดยตรง
ไอ้ทองไอ้ทองข้างหน้านี่ทองแดงไม่มีรั่วเลยนะ
อ๋อไม่มีรั่ว
อื
<laughs> ท่อโหลไม่มีรั่ว
มอืม
บอกแล้วทองแดงกับทองแดงยิ้มส่วนมาก
อืม
ถ้าทองเหลืองนี่ทุกราย
นั่นแหละ
แล้วมันเรื่องเริ่มอยู่ข้างในไงถ้าอยู่ข้างนอกก็ไม่มีปัญหาหรอก
ช่าง ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยอะไรนะ
อืม
ช่างได้ใช้ฝีมือ
ช่างเชื่อมไม่เก่งนี่เลย
เก่งขนาดไหนก็ต้องยอมมันอยู่ข้างใน
อ่า มันความไม่ถนัด
ครับมัน อยู่ข้างนอก
มุมนี้ถ่าย
เป่าใหม่ให้ร้อนใหม่นะ เหล็กต้องการร้อนๆนะครับ
เป่าไปทางเหล็กเยอะกว่า
อืมใช่ครับ แต่เหล็กมากก็ไม่ได้เหล็กทะลุอีก
อืม
ปัญหาคือร้อนมากก็ทะลุ
ไอ้ไอ้เชื่อมนี่ต้องประสบการณ์แท้ๆเลย
ไม่มีอะไรมากพอกอย่างเดียว
อย่างหนา อย่างหนาเข้าไว้ โอ้โหบางมองไม่เห็นถ่ายตรงนี้
พอกล่างพอกบนอะไรเงี้ย
ย้อยให้เข็ด
อืม
ย้อยให้ย้อยให้พอ
จอยให้พอ ใช่มันมากก็ตันอีกนะเหล็กอ่ะ
เลย
<laughs>
มันไหลไปตันได้อะ
ได้ครับไหลไปตันได้ ข้างใน
บดให้ไหลไม่ไหลเวลาจะไหลก็ไหลไม่เลิก
<laughs> ครับ ใช่ครับผม ก็พอเสร็จแล้วนะ
เอาอยู่เอาอยู่
หยุดก่อนนะเดี๋ยวจะตัด